สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคการทักทาย Greetings ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปเริ่มเลย Hello, how are you? สวัสดี สบายดีไหม I'm fine, how about you? ฉันสบายดี แล้วคุณล่ะ Fine, thanks. สบายดี ขอบคุณ What is your name? คุณชื่ออะไร My name is Ben. ฉันชื่อเบน How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ I am 10 years old. ฉันอายุ 10 ปี Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน I live in Bangkok. ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ Where are you from? คุณมาจากที่ไหน I am from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย What is your favorite color? คุณชอบสีอะไร My favorite color is pink. ฉันชอบสีชมพู What is your favorite animal? คุณชอบสัตว์อะไร My favorite animal is lion. ฉันชอบสิงโต